เดี๋ยวเรามาดูเก้าอี้นวดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นเล็กลงมาหน่อยนะครับ ก็คือ กระทัดรัดนะครับ แต่ก็นวดดีนะครับ ตัวนี้นวดดี สภาพก็สภาพใหม่นะครับ สภาพใหม่อยู่นะครับ อาจจะมีขนขนบ้าง เป็นขนที่แบบมันติดนะครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ยดึงออกได้นะครับ สีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้สีน้ำตาลนะครับ ภาพใหม่นะครับ ให้ดูนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะปรับหลังไม่ได้นะครับ ตัวนี้ปรับหลังไม่ได้ก็คือจะยืนพื้นไปเลยนะครับ จะปรับหลังไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ มันจะมีตัวที่ดึงเบาะนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดึงเบาะ เวลาเราดึงเราก็เลื่อนเบาะได้นะครับ เลื่อนเบาะมาข้างหน้าได้ อีกสเต็ปหนึ่ง เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เดี๋ยวผมลองดึงก่อนแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ ตัวนี้พอดึงปุ๊บมันก็ขยายได้นะครับ เห็นไหมครับ มันขยายได้ แต่เกิดเรา อันนี้นะครับ เราดึงกลับ เห็นไหมครับ เขาก็จะกลับไปติดเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ นี้เป็นที่เสียบนะครับ เดี๋ยวเรามาดู โหมด มันก็จะมี มันจะมีโหมดอัตโนมัติให้สามโหมดนะครับ นะครับ แล้วก็พวกนี้เป็นระบบพวกแมนนวลนะครับ เราเลือกเองได้ ตัวนี้นวดหลังดีนะครับ เป็นระบบลูกกิ้ง เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เราลองเปิด นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นระบบลูกกิ้งเหมือนรุ่นใหญ่ๆนะครับ เนี่ยครับ เหมือนตัวรุ่นใหญ่เหรอครับ เหมือนเก้าอี้นวดตัวใหญ่ มันก็จะ กว้างบ้างแคบบ้างบีบมันโดยอัตโนมัติอะครับ เนี่ย เราลองดูนะครับ คนนี้ก็เขาก็จะบีบตามสเต็ปของเขา ไปเรื่อยๆนะครับ มีทั้งหมด โหมดอัตโนมัติมีทั้งหมดสามโหมดนะครับ อันนี้เป็นโหมดหนึ่งนะครับ ลองดูโหมดสองบ้างนะครับ อันนี้คือโหมดสอง เดี๋ยวเราลองมาดูโหมดสามบ้างนะครับ ลองดู อันนี้สเต็ปโหมดสามนะครับ เดี๋ยวลองดู ก็ราวๆนี้นะครับ หรือเราจะเลือกเล่นโหมดอัตโนมัติก็ได้นะครับ โหมดอัตโนมัติเราสามารถเลือกแบบว่า ถ้าอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอา สมมติเราจะเอาต่ำนะครับ ตรงไหนเราปวดเราก็ เลือกได้นะครับ เนี่ยครับ เราเลือกเราก็กด กดลงมาตามตำแหน่งที่เราต้องการ ถ้าสมมติเราปวดข้างบนเราก็กดขึ้นไปนะครับ มันก็จะนวดอยู่ลักษณะนี้นะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ถือว่านวดดีมากแล้วนะครับ ตัวนี้ ถ้าใครชอบลองมาดูนะครับ ไม่ใหญ่ครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่ เล็กกระทัดรัดนะครับ ไม่ใหญ่มากครับ ประหยัดพื้นที่นะครับ ตัวนี้